บทสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย
อิติปิโสภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ
สวากขาโต
ภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ
สุปฏิปันโน
ภควโตสาวกสังโฆ โอชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ